คนกองไหนที่จะมีข่าวดีวันวาเลนไทน์นี้ หนึ่ง สอง และ สาม คนที่เลือกกองที่หนึ่งจะมีข่าวดีไหม ยังนะจ๊ะ อาจจะต้องรอไปก่อน มีเกณฑ์ว่ามีเกณฑ์การเดินทางนะคะ สูงมากๆ หรือมาจากแดนไกลนะ อาจจะยังไม่ได้ใช่ช่วงเวลานี้ ตามหาเนื้อคู่ไปก่อนนะ กองที่สองนะจ๊ะ กองที่สองช่วงนี้มีคนมาหาค่ะ เข้ามาในชีวิต มีความจริงใจมาให้ด้วยนะจ๊ะ คนกองที่สาม ชิลๆโสดๆเป็นอิสระไปก่อน มีเกณฑ์มีคนรักเก่าเดินทางเข้ามา หลังจากที่ห่างหายไปนานแล้วนะ